ถ้าเกิดผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมทำเว็บแบบ Facebook ในตอนนี้เลยนะเฮ้ยไม่ใช่แบบ Facebook คือทั้งหน้าตานะแต่เอาแค่ interaction ครับผมอารมณ์เหมือนกับว่าณวันนี้นะคุณแค่กดไลค์ครับแล้วให้มันขึ้นมาเลยขึ้นแบบกดปุ๊บมันขึ้นปั๊บกดปั๊บขึ้นปุ๊บพิมพ์คอมเมนต์ปุ๊บมันขึ้นปั๊บอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมทำยังไงวันนี้เรามาหาคำตอบกันฮะคือโดยปกติแล้วผมก็จะต้องบอกว่าเวลาที่เราทำ website อะไรสักมาสักอย่างหนึงหรือเป็น application อะไรก็ได้บนโลกนะฮะเวลาที่เราทำเนี่ยนะครับแล้วเราต้องการให้ได้ interaction แบบนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึงถ้าเกิดว่าทำแบบตรงไปตรงมา get ใช่ไหมอารมณ์แบบนี้ครับคือถ้าเกิดว่าสมมุติเราคลิกปุ่มไลค์ไปตอนนี้ใช่ไหมครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับมันจะต้องรอแป๊บหนึ่งรออะไร รอเจ้าตัวระบบของเราเนี่ยนะครับทำการส่ง request ไปหา server ก่อนนะบอกว่าเฮ้ยรบกวนนะเพิ่มจำนวนไลค์ให้หน่อยนะครับแล้วก็รอ server ตอบกลับ ถ้าเกิดรอ server ตอบกลับเสร็จปุ๊บก็เพิ่มจำนวนไลค์อันเนี้ยมันก็จะดูตรงไปตรงมาใช่ไหมกดไลค์ปุ๊บส่งไปหา server server บอกว่าโอเคเพิ่มไลค์แล้วก็จะทำการอัปเดตข้อมูล มันก็ดูไม่มีอะไรผิดนี่ แต่แน่นอนครับผมว่าไอระยะเวลาในการรอเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แค่ไม่ถึงวินาทีหรือว่าเสี้ยววินาทีเท่านั้นเนี่ยแต่ user รู้สึกได้จริงไหมฮะดังนั้นแล้วครับผมเขาก็เลยมีการ design เนาะซึ่งเรื่องเนี้ยก็เกี่ยวกับ frontend ด้วยเขาก็เลยมีคอนเซปต์หนึ่งครับที่ชื่อว่า Optimistic UI ครับขึ้นมานั่นเอง โดยการ Optimistic เนี่ยเรียกง่ายๆ คือมองโลกในแง่ดีครับถ้าเกิดเรากดปุ่มไลค์ตอนนี้นะครับให้เราทำการเพิ่มไปเลยว่าเอ้ยตอนเนี้ยเราได้กดไลค์ไปแล้วนะหรือว่าไอ้ปุ่มที่ตอนแรกที่เป็นสีเทาๆหน้าตาแบบนี้อยู่นะครับจิ้มไปปุ๊บให้มันขึ้นไปเลยว่ากดไลค์เห็นไหมมันไม่ต้องรอนะผมตัว server ในการตอบกลับก็ได้อ้าวอย่างนี้มันก็กดเพิ่มไปเลยอย่างนี้มันไม่เพิ่มมันมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือเปล่าพี่เนี่ยถ้าเกิดมันเพิ่มไปแล้วมันส่งไปหา server แล้วมันไม่ได้ทำยังไง เดี๋ยวใจเย็นด้วยความที่เรามองโลกในแง่ดี เราจะคิดว่าตัว action นี้ของ User เนี่ยมันจะต้องทำสำเร็จเท่านั้นถูกไหมเนี่ยคลิกปุ๊บมาปั๊บคลิกปั๊บมาปุ๊บโดยที่คุณไม่ต้องรอการตอบกลับจาก server เลย แต่ในเคสที่มันเป็น worst case scenario นะครับหรือว่าเป็น alternative case เคสอื่นๆ อย่างเช่นแบบเอ้ย server ตายนะครับมันส่งไปไม่ได้มี request อะไรต่างๆ ติดสิทธิ์ permission ต่างๆ วิธีการในการจัดการเรานะคือเราจัดการในเคสนั้นเป็นเคสพิเศษแยกออกไปครับอารมณ์เหมือนกับว่ากดไลค์ปุ๊บใช่ไหมมันขึ้นเปลี่ยนข้อความเป็นไลค์ใหม่แล้วนะครับเป็นถูกใจแบบนี้แล้ว ให้ user รู้แล้วว่ากดถูกใจไปแล้ว แล้วก็ค่อยขึ้นข้อความ error ต่างๆ ขึ้นมาก็ได้ครับ อย่างเช่นบอกว่าเฮ้ย คุณต้องเข้าล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่นะ การกระทำนี้มันเกิดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆขึ้น ค่อยขึ้นทีหลังตัว interaction นั้นนะทำการติดต่อกับ server เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดถ้าเราสรุปคร่าวๆเป็นภาพให้มันเห็นง่ายๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือ 1 ถ้าเกิดว่า user interaction เข้ามานะครับ มีการคลิกมีการอะไรก็แล้วแต่ดูว่าข้อมูลตรงนั้น data ตรงนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยู่ๆแบบกดโอนเงินไปแล้วมันขึ้นโอนเงินสำเร็จแล้วก่อนมาเลยไอ้แบบเนี้ยมันก็ไม่ควรที่จะทำ optimistic design get ใช่ไหมเฮ้ยเงินในบัญชีเราไม่พอกดโอนไปล้านหนึ่งมันขึ้น successful มาก่อนแล้วมันก็ขึ้น error แบบเนี้ยมันไม่ได้ ก็จะแตกไปอีกขาหนึ่งก็คือขาเหมือนเดิมแหละให้ user รอสักนิดนึงเพราะมันเป็นข้อมูลที่สำคัญ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อมูลทั่วๆไปยอดกดไลค์กดแชร์นู่นนี่นั่นกดคอมเมนต์เนี่ยนะครับให้เราไปขานี่เลยครับคือการทำการอัปเดต UI อารมณ์เหมือนกับว่าตอนเนี้ยคลิกไลค์คลิกแชร์กดคอมเมนต์อะไรเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ค่อยไปทำการเช็คครับผมดูว่า response ที่กลับมาจาก server เนี่ยนะครับมัน successful จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิด successful จริง ๆ ใช้งานได้ผ่านจริง ๆ ก็ จบไป หรือถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้มันขึ้นข้อความ error อะไรต่างๆ ขึ้นมานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการ design ที่เอาไว้เป็นกลโกงแล้วกันเนาะกรณีที่ใครไม่สามารถแบบ improve algorithm ให้มันเร็วขึ้นจริงๆ เอ้ย ตอนเนี้ยมันจะต้องไปติดขาโหลดนู่นนี่นั่นจริงๆ อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำ optimistic design ได้ คุณลองทำในลักษณะนี้ดู ตัวนี้ก็จะช่วยให้งานเราดูเหมือนจะเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็คือสาระ dev ใน 3 นาทีครับ ถ้าเกิดคุณชอบถูกใจไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้แชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย